สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววิลาสินีลีดี นักศึกษาชั้นปีที่ 2 สาขาวิชาภาษาไทย คณะครุศาสตร์ วันนี้จะมาอ่านนิทานอีสปเรื่อง สุนัขจิ้งจอกกับคนตัดไม้ เชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ มีสุนัขจิ้งจอกตัวหนึ่งหนีการตามล่าของนายพรานมาเจอกับคนตัดไม้ มันจึงขอหลบตัวซ่อน ข้าขอซ่อนตัวที่นี่หน่อยได้ไหม คนตัดไม้จึงตอบว่า ได้สิ เจ้าเข้าไปหลบในกระท่อมก่อนแล้วกัน สุนัขจิ้งจอกรีบวิ่งเข้าไปในกระท่อม สักครู่นายพรานตามมาทัน เจอคนตัดไม้จึงถามว่า เจ้าเห็นสุนัขจิ้งจอกผ่านมาทางนี้บ้างไหม คนตัดไม้ปฏิเสธ แต่มือของคนตัดไม้พยายามชี้บอกว่าสุนัขอยู่ในกระท่อม นายพรานไม่เข้าใจในสิ่งที่คนตัดไม้พยายามบอก จึงเดินจากไป ฝ่ายสุนัขเมื่อเห็นนายพรานเดินไปแล้ว จึงออกมาจากกระท่อม และกำลังเดินหนีไป คนตัดไม้จึงพูดขึ้นว่า เดี๋ยวก่อน ข้าช่วยชีวิตเจ้าไว้ เจ้าไม่คิดจะขอบคุณข้าบ้างเลยเหรอ สุนัขจิ้งจอกจึงตอบว่า ข้าก็อยากจะขอบใจท่านนะ ถ้าท่านมีเจตนาช่วยชีวิตข้าด้วยใจจริง พูดจบมันก็เดินจากไปเลย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าคำพูดที่ดีบางครั้ง อาจแฝงไปด้วยเจตนาร้ายค่ะ ขอบคุณค่ะ